สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมศึกชิงปราสาทกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมเกมมีการอัปเดตไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า เกมอัปเดตในครั้งนี้มีอะไรใหม่บ้างนะครับผมโดยตัวเกมมีการอัปเดตทั้งหมด 7 อย่างนะครับผมก็จะมีเป็นเพิ่มฮีโร่เข้ามา 2 ตัวมี skill หลอมใหม่เหรียญตาใหม่แล้วก็ skin ของฮีโร่ใหม่นะครับผมแล้วก็ระบบใหม่ถึง 2 ระบบเลย แล้วก็อันสุดท้ายน่าจะเป็น แพ็คของฟรีรายวันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ละอย่างเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มจากฮีโร่กันก่อนเลยดีกว่านี่เป็นเขาเรียกว่า signature นะทุกครั้งที่มีการอัปเดตนะครับผมก็จะมีทุกอย่างก็จะมีฮีโร่ใหม่เข้ามานะโดยฮีโร่ใหม่นะครับผม2ตัวที่เข้ามาจะอยู่ในระดับมหากาพย์นะครับผม จะเป็นเจ้า2ตัวนี้นะคือโคตรเท่ทั้งคู่อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู ตัวแรกกันก่อนจะเป็นเจ้าตัวสปาร์ตัน Spearman นะครับผมหรือว่านักรบสปาร์ตาผู้ใช้หอกนั่นเองนะครับผมเท่มากเลยนะคือแบบคืออันนี้โดนเลยอันนี้โดนแหละคือเท่มากเลยนะครับผม ก็นี่ครับตัวเท่มากนะร่างแรกนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะใส่ชุดเกราะนะครับผมใช้หอก2อันนะ แล้วก็มีจะหงอยข้างบนนะครับผมไม่จะหงอยเขาเรียกว่าอะไรวะขนไม่แน่ใจนะข้างบนหัวเขาเรียกว่าอะไรนะ สีม่วงๆนะครับผมพอไกลล่างนะเป็นร่าง เขาเรียกว่าร่าง2ร่าง2ใช่ ก็เท่ขึ้นเยอะนะครับผมจะหงอนก็ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแต่ว่าลักษณะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะสีไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับผม โอเคเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะตัวที่2ก็จะเป็นเจ้าตัว Hex Painter นะครับผมตัวนี้ก็ คล้ายๆนักเวทมนต์นะแม่มดอะไรวันนี้นักเวทนะครับผมผู้ใช้แบบเหมือนคาถาไฟน่าจะใช่นะเพราะถ้าดูแบบเกริ่นๆนะแต่ว่า skill ผมยังไม่อ่านผมยังไม่ได้อ่านนะว่า skill เธอเป็นยังไงนะครับผม โอเคร่างแรกก็ถือว่าดูแบบโหดอยู่เหมือนกันนะครับผมพอกลายร่างแล้วก็ น่ารักขึ้นหน่อยนะผมสีชมพูนะครับผมก็สวยอยู่สวยอยู่โอเคก็จะเป็น2ฮีโร่ใหม่นะครับผม โอเค2ฮีโร่ใหม่ตัวนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันมี skin หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องขอเลื่อนดูก่อนนะ มันน่าจะอยู่แถวแรกๆนะครับผมก็ยังไม่ได้เช็คลืมโอเคมี skin นะครับผมวันนี้จะเป็นเจ้าตัว skin สปาร์ต้านะก็ เหมือนแบบ ออกแนวน้ำแข็งนะตัวเป็นแบบสีฟ้าเหมือนใช้ท่าน้ำแข็งแล้วก็ตัวมันเหมือนตายลงไปแล้วนะครับผมกลายเป็นแบบผีนะอะไรประมาณนี้ก็เท่เท่เท่ ถ้าเรามี skin ของเจ้าตัวสปาร์ต้าตัวนี้มันจะบวกพลังโจมตี800และเลือด 20,000 นะครับผม ส่วนอีกตัวนะ คือร่างแรกนะร่างแรกเหมือนปีศาจนะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ แม่มดปีศาจอะไรพวกนี้แต่พอกลายร่างแล้วเหมือนมนุษย์ขึ้นนะครับผมพอใส่ skin แล้วสิไม่ใช่กลายร่างพอใส่ skin แล้วเหมือนมนุษย์ขึ้นนะครับผม เหมือนแบบพวกเทพอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมถ้าเรามี skin นี้นะมันจะบวกพลังโจมตี800และเลือด 20,000 นะครับผมโอเคสำหรับ ฮีโร่ใหม่ก็ 2 ตัวนี้นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู skill หลอมใหม่สำหรับ skill หลอมเจ้าตัว skill หลอมมันชื่อว่า Boss Emission นะใช่ใช่โออะไรวะ Boss Ambition โอเค ก็สำหรับ skill หลอมใหม่อันเนี้ยผมยังไม่มีข้อมูลนะว่ามันเป็นยังไงนะแล้วไม่รู้ด้วยว่าลักษณะเป็นยังไง skill เป็นยังไงนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมรู้แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะอันนี้ผมหาไม่เจอจริงๆนะครับผมโอเค ก็ข้ามไปอันที่ 3 เลยดีกว่า สำหรับอย่างที่ 3 ที่เกมอัปเดตเข้ามานะ คือตาสัญลักษณ์ใหม่นะ สำหรับตาสัญลักษณ์ใหม่โอเคเราไปเลยนะครับผมก็จะเป็นอันนี้นะครับผมFamily Circode นะครับผมก็สำหรับ skill ของ Family Circode อันนี้ก็คือเพิ่ม Max HP นะขึ้น 10%นะและได้รับผลการรักษาเพิ่มขึ้น 8%นะครับผมสามารถต้านทานสถานะเอ้ยไม่ใช่ต้านทานสถานะ ต้านทานความเสียหายนะ ที่ทำให้ถึงตายได้เพียง ครั้งหนึ่งนะครับผมก็คืออันนี้สำหรับไอ้ต้านทานสถานะความเสียหายเนี่ย ที่ทำให้ถึงตายได้หนึ่งครั้งเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ หรือว่ามันหมายแบบมันหมายความแบบว่าคือ damage แรงๆที่ใส่เราทีเดียวแบบถึงตายเงี้ยมันจะหักล้างไปอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะต้องมีก่อนนะครับผมแล้วลองไปเล่นดูนะว่า จะเป็นยังไงนะครับผมถ้าผมมีแล้วก็อาจจะลองให้ดูนะครับผมโอเคนี่ก็เป็น skill ลองใหม่นะครับผมแล้วก็ตาสัญลักษณ์ใหม่ก็เป็นเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการอัปเดตอย่างที่ 4 ที่เข้ามานะก็คือ skin นะครับผมของเจ้าตัวไดเนมิคานะครับผมไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าเนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย ก็ skin นะก็อยู่ไกลอยู่เหมือนกันนะ ผมก็ไป survey มาเรียบร้อยละไอ้เลย นี่จะเป็น skin ของเจ้าตัวนี้นะครับผม ก็อันนี้จะเป็น skin ที่ 2 ที่เข้ามานะของสำหรับเจ้าตัว ไดเนมิคานะครับผมก็เท่นะคล้ายๆแบบ มังกรเหล็กนะครับผมแล้วก็ติดไฟอะไรประมาณนี้นะครับผมเท่ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าเรามี skin นี้นะมันจะบวกพลังโจมตี 400 แล้วก็เลือดถึง 50,000 เลยนะโหบวกเลือดเยอะมากนะครับผม 50,000 เลยอะน่าจะเป็น skin ที่บวกเลือดเยอะที่สุดแล้วล่ะผมว่า เท่นะเท่ skin เท่นะร่างต้นผมก็ร่างต้นก็โคตรเท่ skin ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลยนะตัวนี้นะอยากได้อยากได้ โอเค ก็อันนี้เป็นการอัปเดตอย่างที่ 4 นะที่เกมอัปเดตเข้ามานะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างที่ 5 เลยนะก็คือระบบเกียร์ใหม่นะครับผม ระบบเกียร์ใหม่เนี่ยก็จะเป็นฐานอันนี้นะเราต้อง เข้ามาสร้างในนี้ก่อนนะมันจะอยู่ในสิ่งก่อสร้างนะแล้วเราก็กดสร้างนะครับผมนี่ก็จะเป็นอันนี้ ก็สำหรับอันนี้นะวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะเราก็ส่งทหารออกไปนะผม ก็คือมันจะมี quest ภารกิจอยู่อะหรือว่าเราจะกดรีก็ได้นะครับผมอันนี้ผมก็กดส่งไปนะเลือกได้3ตัวนะจะตัวไหนก็ได้นะ ผมก็ขอส่ง3ตัวนี้ไปแล้วกันนะครับผมกดส่งไป ก็กดส่งให้หมดเลยแล้วกันปุ๊บปุ๊บส่งไปเฮ้ยทำไมส่งไม่ได้วะ อ๋อมันมีสายให้บอกอยู่ทางด้านขวานะครับผม เราจะต้องใช้ตัว อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะกฎในการส่งฮีโร่ไปปล้นของหรือเปล่าน่าจะใช่นะน่าจะใช่คือต้องการฮีโร่4ดาวนะครับผมหรือสูงกว่าแล้วก็ต้องการฮีโร่ฝ่าย บาเวสนะครับผมและก็ต้องการฮีโร่ระดับทหารหรือสูงกว่านะฮีโร่ที่มี4ดาวใช่ไหมผมมีเพียบครับผมมาส่งตัวนี้ไป นี่ไม่ใช่4ดาวนี่หว่านี่สิเอ้ยตัวหนึ่งได้ถึง2อันเลยเหรอตัวนี้เออจ้าบจ้าบ อีกตัวหนึ่งต้องส่งนี่แต่ว่าเราต้องส่งให้ครบ3ตัวนะโอเคไม่เป็นไรส่งไป ก็ของรางวัลก็ตามนี้เลยนะถือว่าใช้ได้เลยนะมีชุดเกราะด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าชุดเกราะพวกนี้ทำอะไรได้นะครับผมก็ชุดเกราะแต่ละอย่างนะก็บวกเลือดนะบวก damage นะครับผม ถ้าเราอยากจะเปิดภารกิจต่อไปเราต้องอัพฐานมันให้ถึงเวล3ก่อนนะโอเค อย่าอัพเลยอย่าอัพเลยฟึบอัพฟรีไป ใช้ฟรีไปอย่าดูที่ภารกิจเพิ่มหรือเปล่าเพิ่มนะครับผมแต่ถ้าอยากได้อีกภารกิจหนึ่งเราต้องอัพถึงเวล5นะอ๋อสุดยอดสุดยอด โอเคอีกอันนึงต้องเอาอันไหนวะเดี๋ยวเลือกก่อน นี่โอเค โอเคส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมมา request ให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่าชุดเกราะมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมส่วนชุดเกราะเนี่ยเราจะเอามาใส่ในตรงนี้นะ ตรงที่เขียนคำว่าเกียร์นะครับผมมีช่องดาบเสื้อหมวกกางเกงนะและอีก2ช่องสุดท้ายที่ยังล็อกอยู่นะครับผมโอเคก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาถือว่าดีมากเลยนะอันนี้ระบบเกียร์ใหม่นะครับผม ต่อไปอันที่6นะก็คือระบบฝึกฝนฮีโร่นะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะที่อัปเดต ทหารของเรานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้ฝึกฝนฮีโร่ สำหรับฝึกฝนฮีโร่เนี่ยเราต้องเลือกฮีโร่นะก็คือมันเป็นการอัพระดับฮีโร่ใช้ระดับฮีโร่ เขาเรียกว่าอะไรวะปกติ4ตัวจะอัพเป็นระดับพิเศษ1ตัวนะครับผมแล้วก็ระดับพิเศษ8ตัวจะได้ตัวตำนาน1ตัวนะแล้วก็ระดับตัวตำนานเนี่ย16ตัวจะได้ตัวระดับมหากาพย์1ตัวนะครับผม ก็ปึ๊บมันก็ดีนะเพราะว่าเรามีตัวซ้ำเยอะใช่ป่ะเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะ ก็สามารถเอามาอันนี้ได้นะเพื่อแบบเอาเป็นร่างต่อไปนะครับผมนะก็อันนี้จะต้องเป็นวัตถุดิบนะเราสามารถหาซื้อได้ที่ เพสติกนะครับผมโอเค ก็อันนี้ก็ดีนะตัวตำนานเพราะว่าตัวตำนานอ่ะถ้าเป็น ID หลักผมมีเยอะมากเลยนะโดยเฉพาะเจ้าตัวฟักทองนะผมกามเทพอะไรพวกนี้นะพาลาดินคือมีเยอะมากเอามาใช้นี่เนี่ยผมก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันที่หายากๆผมว่าน่าจะเป็นอันนี้นะ โอเคเนี่ยน่าจะหายากอยู่นะผมคิดว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปแยกให้ดูทีหลังนะว่าวิธีการหาอันนี้ทำยังไงแล้วก็โอกาสในการออกระดับมหากาพย์เนี่ยมันดีขนาดไหนโอเคนี่ก็คือระบบใหม่นะครับผมมาฝึกฝนฮีโร่นะ และส่วนอันสุดท้ายก็คือเพิ่มแพ็คฟรีรายวันในบาซ่านะครับผม ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะในกล่องตรงนี้นะครับผมมันจะอยู่ข้างๆรูป Paladin นะที่อยู่ข้างล่างสุดเลยนะครับผมมันจะเป็นกล่องนะ อันนี้ผมก็กดรับไปแล้วนะครับผมก็ถ้าเรากดรับแล้วมันจะเด้งเข้ามาที่หน้าจดหมายนะ ก็นี่ผมรับไปแล้วนะ ก็คือเราจะได้เพชร10แล้วก็ สมุดนะผมสีเขียว100เล่มนะครับผม ผมคิดว่าในแต่ละวันอ่ะมันจะสุ่มนะ มันอาจจะไม่ได้ออกเหมือนเดิมนะ อาจจะเปลี่ยนจากเป็นเพชร5นะ สมุด สีน้ำเงิน50อะไรประมาณนี้นะครับผมคิดว่านะมันน่าจะแบบค้าๆกันไปนะครับผมไม่ได้ออกเหมือนเดิมแบบทุกวันทุกวันนะครับผมอันนี้ในความคิดผมนะ โอเค นี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมในการอัปเดตรอบนี้นะที่เข้ามาทั้งหมด 7 อย่างนะครับผมแต่ว่าผมรู้แค่ 6 อย่างนะครับผมอีกอย่างหนึ่งไม่รู้นะก็คือ skill หลอมใหม่นะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้อัปเดตก็เข้าไปอัปเดตนะครับผม โอเค นี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมในการอัปเดตรอบนี้นะครับผม โอเค ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมก็ สวัสดีครับ